สวัสดีครับป่าพัฒนะครับจาก My Family Channel นะครับแล้วก็จากเพจที่ดิน บ้านแนวสวนเกษตรนะครับวันนี้ป่าพัฒจะมาอยู่ที่ ตำบลท่ามะปรางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับวันนี้จะมาชมที่ดินสวยๆ3แปลงนะครับเป็นแปลงที่ดินแนวบ้านพักตากอากาศ สวยมากๆนะครับ บริเวณรอบๆเนี่ยเป็นมีบ้านพักแล้วก็ด้านในนะจะเป็นรีสอร์ทแล้วก็มีหมู่บ้าน ตรงนี้พร้อมมากแล้วก็เป็นที่สวยมากๆถนนเส้นนี้นะครับห่างจากถนนบ้านนาแก่งคอยเนี่ยประมาณสัก100 เมตรเองคือแปลง A1 นะครับ แปลง A1 มีพื้นที่ขนาด เกือบ2 ไร่นะประมาณ2 ไร่แล้วกันนะครับ ด้านหน้าเราอยู่ติดกับถนนลาดยางอบตนะฮะแล้วในพื้นที่ที่เข้าไประหว่างแปลงก็เป็นถนนกว้างประมาณ8 เมตรนะครับ นี่ครับที่สวยงามมากๆแล้วเป็นทางลาดนะฮะ นี่คืออยู่ในหุบเขาซึ่งมีความสวยงาม เหมาะที่จะทำบ้านพักตากอากาศนะครับ เราเสนอขายแปลง A1 แปลงนี้อยู่ที่ตารางวาละ 7,500 บาทนะครับ พื้นที่ทั้งหมดประมาณ2 ไร่นะครับ สนใจติดต่อป่าพัฒนะครับ 0898131049 ครับ ติดต่อมาด่วนๆเลยครับสวัสดีครับ